หลาย ๆ คนคงจะเข้าใจว่าถ้าเราน้ำหนักตัว 100 กิโลกรัม เราต้องทานโปรตีนให้ได้วันละ 100 กรัมเลยหรือเปล่า เพราะว่าคงเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าให้เราเอาน้ำหนักตัวคูณกับ 1 เท่ากับปริมาณโปรตีนที่เราต้องทานต่อวัน แต่ในกรณีนี้เนี่ยใน 100 เป็นน้ำหนักตัวที่ประกอบไปด้วยไขมันเยอะมากๆเลยค่ะ และยิ่งเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วย จริงแล้วร่างกายเราไม่ได้ต้องการโปรตีนเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการคำนวณปริมาณโปรตีนจาก ideal body weight ค่ะ ซึ่งในผู้ชายนะคะเราจะเอาส่วนสูงลบ 100 และในผู้หญิงจะเอาส่วนสูงลบ 105 ค่ะ ก็จะได้ปริมาณโปรตีนที่เราต้องทานต่อวัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติเราเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง 170 เซนติเมตร เราก็จะต้องการโปรตีนอยู่ที่ 70 กรัมต่อวันค่ะ และสำหรับในกรณีที่ใครที่มีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ให้เราใช้น้ำหนักตัวคูณ1ถึง1.2 เป็นปริมาณโปรตีนที่เราต้องทานต่อวันได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูแลสุขภาพและอยู่ในช่วงที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ ไอจะแนะนำเป็นโปรตีน All Plant ของ Nutrilite ค่ะ เพราะว่าโปรตีน All Plant ของ Nutrilite เป็นโปรตีน plant-based ที่มาจากฟาร์มออร์แกนิกนะคะ ที่สำคัญไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะ เหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพในทุกวันและเหมาะสำหรับใช้ในช่วงลดน้ำหนักค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการพูดคุยปรึกษาหรืออยากให้ไอช่วยดูแลในเรื่องการลดน้ำหนัก สามารถแอดไลน์มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ